มีอะไรลูกเอ๋ย
จะทำบุญ สร้างศาลา ปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อค่ะ
อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังดัง
ลูก
มาร่วมทำบุญสร้างศาลากับหลวงพ่อ
ตื่นเต้นนะ
ผีมีหรือเปล่า
ขอรับ
น่าจะมีค่ะหลวงพ่อ
สั่นสั่นไป มีไม่มี
คันฝ่าเท้าแล้วก็มันเหมือนมีแมลงเหมือนตัวมดวิ่ง
คาดว่ามีเปล่าให้คะแนนตัวเอง
คาดว่ามีค่ะ
คาดว่ามีผี
แล้วแล้วปวดที่ใต้น่องเนี่ยค่ะ
ปวดตั้งกี่วันแล้ว
ปวดมาสองสาม
อันเดี๋ยวไว้ที่ป้ายเดี๋ยว
สองสามปีแล้วค่ะเป็นเป็นหายหาย
เดี๋ยวไว้ที่ป้ายป้ายป้ายอย่าลืมคืนด้วย
สั่นนะอยู่หลวงพ่อ ติดยังไงอ่ะ
ไหนไหนมาดูเดี๋ยวผีอยู่ไหน
ติดยังติดยังไง
นี่อ้าข้างบนเนี่ย
สั่นนี่สั่นแล้ว
เออ
สงสัยผีมีอะไรหลวงพ่อ
ทำนี้อ้าวพูดไป มาบวชกี่วันแล้ว
ค่ะ สิบ สิบ
ผีสั่นหรือเธอสั่นวะเนี่ย
กลับวันที่ กลับวันที่สิบ
ตกลงใครสั่น
กลับวันที่สิบแปดเนี้ยค่ะหนูว่าผีมันสั่นมากกว่า
ผีสั่นหรือเธอสั่น
ผีสั่น
เธอมาบวชให้ใคร
เบอร์ได้ลูกแท้งค่ะ
ให้ใครนะ
ให้ลูกที่แท้งครับ
ให้ลูกแท้งค่ะ
กี่คน
คนเดียว ก็
ก็สิบห้าวันเองเนี่ย
ค่ะจะออกวันที่สิบแปดนี้ค่ะ
แล้วนี่จะครบอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เดือนที่เท่าไหร่วะสิบสี่
วันนี้สิบหก
สิบหกเหลืออีกสองวัน
ค่ะ
อาอาการดีขึ้นหรือเปล่า
ก็ รู้สึกว่าสมองโล่งดีขึ้นเยอะค่ะ
ทุกอย่างโล่งขึ้น
ค่ะแต่ปวดขากับ คันที่ฝ่าเท้ามันไม่หายค่ะ
มันเป็นยังไงฝ่าเท้า
มันมันมันคันแล้วก็เหมือนมีตัวแมลง เดินอยู่ในฝ่าเท้านะคะ
เดินตอนช่วงกี่โมงถึงกี่โมง
มันเดินลุบลิบลุบลิบลุบลิบตอนไหว้พระนั่งสมาธิ
ตอนทำกุศล
ค่ะ
สร้างบุญเนี่ยมันจะเดินยั่วเยี้ยเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
และหายตอนกี่โมง
มัน มันก็หายไปเป็นบางครั้ง บางครั้งก็หายบางครั้งก็คันขึ้นมาอีก
เคยเคยไปเผาปลาป่ะ ปลาเป็นๆ
เคย เคย
สมหน้า นี่แหละไอ้พวกเผาปลา
ฆ่าสัตว์เยอะหลวงพ่อ
ฮะ
ฆ่าสัตว์มาเยอะ
ฆ่าสัตว์เยอะ ฆ่าสัตว์มาเยอะครับ
นั่นน่ะ เตรียมงานได้เลย
มาแก้อีก
เด็กไปแล้วปลามาใหม่
<laughs>
ไอ้พวกสัตว์มันมาทวง
เดี๋ยว รอโอกาส ก็ค่อยมาแก้อีกค่ะ
อยู่จังหวัดอะไร
พังงาค่ะ
พังงาเหรอ
ค่ะ
อ่ารับปากว่าจะมาส่งให้สัตว์ ไม่แน่ใจ
<laughs>
มันไปทำงานอะไร
รับปากว่าจะมาค่ะแต่หนูยังบอกไม่ได้ว่า เดือนไหน
รับปากว่าจะมาแต่ไม่ทราบว่าต้องมาเดือนไหนยังยังกำหนดไม่ได้ครับ
ก็ต้องเคลียร์ทางบ้านก่อนเจ้าค่ะ
สามีไม่ไม่เข้าใจ
ค่ะ
ณเวลานี้ยังไม่เข้าใจเหรอ
ตอนนี้ก็ ไม่เข้าใจค่ะนี่ได้มาหนูก็อธิษฐานหลวงพ่ออธิษฐานปู่เวทเขาไม่ให้มาเขาเป็นห่วงแต่นั่งรถมานั่งแท็กซี่เข้ามาในเนี้ยเขาเป็นห่วง
แล้วยังติดต่อกันอยู่ป่ะ กับแฟนอ่ะ
ไม่ไม่เคยโทรกลับค่ะ
เธอไม่โทรเองใช่ไหม
ไม่ เดี๋ยวคุณมัวเดี๋ยว
เสร็จ
เดี๋ยวศีลขาด
อ่าเดี๋ยวกลับไปเขาอาจจะ เขาอาจจะเข้าใจเราก็ได้
ค่ะ
บอกว่าฉันมาบวชให้เธอด้วยชีวิตเราจะได้ดีขึ้น อ่าแล้วในเวลาเนี้ยมันมันมันปวดมันอะไรเปล่า
มันตอนนี้มันยังไม่คันแต่มันคันเวลามันจะวิ่งอยู่ในนี้หลวงพ่อ
มันปวดหรือมันร้อนหรือมันแสบหรือมันคัน
มันมันมันคันเหมือนแมงไต่อยู่ในในในนั้นอ่ะ
ไม่เจ็บไม่ปวดเหรอ
มันจะคันเป็นเวลา
เวลาสวดมนต์ไหว้พระ
ค่ะ
ปฏิบัติธรรม
นั่งสมาธิที่บ้านก็นั่งไม่ได้มันจะคันเหมือนเหมือนแมลง
เขาก็มาทวงไงจะจ่ายเปล่าล่ะ ค่าปลาไปเยอะเหรอค่าทุกอย่างเหรอ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม กดนิดเดียวร้องเลย
อุ้ย
เสร็จแน่นอน จ่ายก่อน จ่ายไม่จ่าย
อยู่เฉยๆ ทนเอาครับ
มีผี มีผีมีผี ผีเอ้ย อ่าอ่าอาบุญหลวงพ่อไป อ่าพักยกแรกว่ามา เป็นยังไง จ่ายไม่จ่าย
หนูต้องไปเคลียร์ทางบ้านก่อนค่ะ
โอเค เอามาจ่ายเขานะ
ค่ะ
เขาอยากจะไปเกิด เบายัง
เบาค่ะ
ห้ามเบี้ยวนะเว้ยเฮ้ย
มีญาติพี่น้องหลายคนด้วยค่ะหลวงพ่อหนูจะบอกเขามาเขามีลูกแท้งเขามีลูกแท้งกัน
ญาติพี่น้องเขาอยากจะขอบุญเหรอ
ญาติพี่น้องหลานๆนะ
เหรอ ทั้งหมู่บ้าน <laughs> ทั้งครอบครัว
ทางตระกูล
ทั้งตระกูล
ทั้งตระกูลเลย
ค่ะ ก็บอกเขาไปให้ดูคลิปหลวงพ่อแต่ ให้เขาเฉยๆกัน
เขายังนิ่งอยู่ปล่อยมันเดี๋ยวมันจนมุมเมื่อไหร่มันมาเอง
ค่ะ หนูก็อธิษฐานหลวงพ่อขอให้เขาได้เปิดดู
เขาไม่เชื่อหรอกตอนต้น
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวชีวิตมันจะเข้ามุมไง เข้ามุมแล้วมันก็เดินไม่ได้มันไปไม่เป็น มันก็จะต้องเดี๋ยวถ้าเธอตั้งใจทำดีๆกลับไปนะเจริญรุ่งเรืองนะ มันก็จะต้องดูเธอว่าเฮ้ยเธอไปทำอะไรมา
ค่ะ
ใช่ป่ะเธอก็บอกว่าถ้ามีเด็กอ่ะ ไม่มีทางที่จะมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยหรอก
วันนั้นหลวงพ่อวันที่ยี่สิบห้าหนูมาเดือนกุมภาที่ยี่สิบห้ากุมภาหนูมา หาหลวงพ่อแต่
มารอบแรก
ค่ะมากับเขากับญาติพี่น้องแล้วก็มาขอน้ำมันหลวงพ่อไปกิน แล้วก็พอกลับไปถึง เอ่อน้องสามีเขามาขอน้ำมนต์
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ ว่าไป
หนูก็ให้ให้เขาไป แล้วพอหนูเข้าใกล้เขาอะหนูสั่น สั่นมาเลยตอนนั้นขอ เอ่อปู่เวทของหลวงพ่อไปด้วย ตอนนั้น <coughs> แล้วหนูก็บอกเขาว่าเนี่ยได้ปู่เวทมา เขาขอดูพอพอเขาดูเสร็จเขาเสร็จเขาก็ยื่นให้เขาบอกเออดีดี ตอนนั้นหนูสั่นหมดแล้วสั่น แล้วเขาก็ไป แล้วหนูก็กำลังดับจัดโต๊ะจะกินอาหารกับสามี
ที่บ้านเหรอ
ที่บ้านค่ะ อยู่ๆก็สั่นขึ้นมา แล้วก็ตบโต๊ะดังปั้ง ก็บอกว่าสามีก็นั่งอยู่ด้วยอยากกินข้าวด้วยกัน แล้วก็พูดว่า ใครรู้ไหมนี่วะ สามีบอกว่ารู้
ท้องที่เธอเหรอ
<laughs> สามีบอกว่ารู้แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร แล้ว
เธอถามว่า รู้ไหมเนี่ยฉันคือใครเหรอ
ค่ะ
อ่าโอเคแล้วไงต่อ
แล้วก็พูดออกมาว่า เราอะปู่เวท
อ๋อเหรอปู่เวทอยู่กับเธอ
ค่ะ อยู่กับมันมานานแล้ววันนี้
อ่าเธอ อ๋อเหรอ
ค่ะเขาว่าอย่างนี้ เขาว่ารู้แล้ววันนี้สามีว่า
แล้วมันรู้จริงหรือเปล่า
เพราะ ไม่รู้มัน
มารู้ไว้ก่อน
เพราะเมื่อก่อนหนูก็มีอากงเตียวหูเถนซื้อจะมาผ่านบ่อยนะคะ
องค์เชิญชื่ออะไร
อากงเตียวหูเถนซื้อ
เซียวหู
เตียวหู
เตียวหู
เถนซื้อ
อ่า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 
ท่านจะมาอย่างนี้ตบโต๊ะอย่างนี้
ตบโต๊ะเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วไงต่อ
มันก็คล้ายกับ
เข้าอยู่นานมาตอนนั้นอ่ะ
ไม่นานค่ะเพราะว่าไม่มีคนอยู่เขาเดินออกไปหมด
ตบเอง
แต่แต่ก็พูดแบบนี้แล้วสามีก็รีบกินกินข้าวแล้วก็เดินกำลังจะเดินออกแล้ว
แต่คนในบ้านรู้ใช่ไหม
สามีรู้อยู่กับสามีแล้วสา
เขาไม่รู้ เคยเห็นเหตุการณ์
เขาเคยเห็นแต่เขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อโอเค
แล้วสามีก็บอกว่า อ๋อแล้วปู่เวทก็บอกว่า พวกมึงไม่รู้เรื่องวันนี้จะตายกันหมดแล้ว มึงพวกมึงจะตายกันหมดแล้วมึงรู้ไหมวันฮ่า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 อย่างเนี้ย
อ๋อเหรอ
ท่านหัวเราะ <laughs> แต่สามีก็เดินออกไป แต่หนูก็มาว่า
ไอ้ที่บอกว่าจะตายหมดคือตายในครอบครัวเหรอ
ปู่ปู่เวทว่า
บอกว่าคนในครอบครัวจะตายหมดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเขาบอกว่า
ตอนนั้นนั่งกันกี่คน
สองคนสามีแต่สามีเขาไม่เชื่อไงหลวงพ่อเขาไม่เชื่อแล้วเขาก็ลุกออกไปเขาไม่ได้ถามอะไรเลยตอนที่มาสื่อตอนที่
เขาไม่เชื่อ มันคิดว่าเมียกูมโนเปล่าใช่ไหม
ใช่เขาเขาว่าอย่างนั้นแหละ
เมียกู
เขาไม่เชื่อ
เล่นบทอะไรวะ
เพราะเพราะเพราะอย่างนี้หลวงพ่อเพราะว่าตอนนั้นไปหาพระองค์หนึ่ง
พระเป็นพระจีนใช่ป่ะ
พระพระไทยค่ะ
พระไทยเลย
ตอนนั้นน้องสาวเข้าไปด้วยกันแล้ว ถามเขาว่ามีองค์อะไรในตัว
อืม
น้องสาวถามให้
เออเออ
เขาบอกว่าไม่มีอะไร
อ๋อพระไม่รู้หรอก
มะ ไม่มีอะไรมโนไปเองวะ
มันว่ามโน
ค่ะจิต
แล้วตอนนั้นเธอว่าเธอมโนเปล่า
ไม่
เพราะเธอไม่ชอบทำอยู่แล้ว
หนูไม่หนูว่า ในองค์เขาคงจะไม่ให้พระองค์นั้นเห็น ว่าเรามีองค์ กลัวจะทำอะไรกับร่างนะเจ้าค่ะ
อืมอืมอืม
อืมคิดถูกไม่รู้
สรุปแล้วเธอเคยมีปู่เวทไปลง
<laughs> ค่ะ
แล้วเธอเคารพปู่เวทได้เปล่า
ก็เคารพค่ะ
เธอกราบไหว้ท่านอยู่
ค่ะ
นั่นแหละเขาก็ไปดูแลเธอนั่นแหละ
ค่ะ
มากี่ปีแล้ว
ปู่เวทเพิ่งจะมานะคะแต่ท่านบอกท่านอยู่นานแล้วที่อยู่กับหนูก็คือมีปู่เตียววูเตียนซื่อที่ปู่ปู่เตียววูเตียนซื่อเป็นเป็นองค์จีนจีน
ปู่เลยนะ จีน ฮกเกี้ยนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อยู่ในอยู่ในศาลเจ้าป่ะ
ก็ท่านมาแล้ว ไม่หนูทอนรูปมาไว้ที่บ้าน
อ๋อมีรูปปั้นเหรอไอ้รูปไม้เหรอกิมซิงเหรอ
มี มีอากงเขาลั่ง ค่ะร่างร่างองค์เอ่อ องค์พระจีนเขาทรง รักษาคน
อืมหมอ
ถูกผีอยู่เหมือนกันหนูเคยไปรักษาเหมือนกันเพราะหนูถูกของตอนนั้น เดี๋ยวเขาก็บอกว่าเนี่ยมีองค์มีเทพอยู่
เธอ
ค่ะ แล้วเขาก็ให้ไปโทนมา
เลยขอองค์ไปปงกงองค์กราบไหว้มา
ค่ะแล้วให้เขาทำให้องค์องค์นั่งองค์
แต่แฟนเธอก็เห็นเธอกราบไหว้ทุกวันเนี่ย
ค่ะองค์สีดำ
เป็นองค์สีดำหน้าดำเหรอ
ค่ะองค์สีดำเลย แล้ว หนูก็ได้ว่างไม่ได้ไหว้บ้างไม่ได้ไหว้บ้างแหละค่ะ
ทำไมถึงไม่ตั้งใจไหว้
ขอโทษ
ขี้เกียจ
หลวงพ่อหนูไหว้หนูจะถามว่าไหว้ในที่ที่ในห้องนอนได้ไหมเพราะยุงมันเยอะ หนูนั่งสมาธิในห้องถูกไหมได้ไหม
เหรอเหรอ เนี่ยอางี้ มีเทวดาอยู่อ่ะเขาก็คงให้เธอเคลียร์เคลียร์เรื่องเจ้ากรรมนายเวรให้หมดไป
จ้ะค่ะ
ไม่งั้นเขาก็จะมาช่วยเธอเต็มที่ไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเธอส่งวิญญาณที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ออกหมดเนี่ยเทวดาก็จะมาอยู่กับเธอเต็มตัว
ค่ะ
เธอก็จะได้ไปช่วยเหลือผู้คนเคยช่วยคนหรือเปล่าอยากช่วยคนหรือเปล่า
อยากช่วยคนช่วยมาตลอดเลยค่ะ
เหรอ
บางคนเขาก็บอกว่าเราบ้า
เธอเป็นแม่พระเหรอ
มันคือไม่รู้หลวงพ่อบางครั้งหนูก็สื่อสื่อกับเขาได้แต่หนูหนูจะเข้าใกล้คนที่เขาถูกผีแล้วหนูจะมีสัมผัสได้อย่างเนี้ย
รู้ว่าเขาต้องการอะไร
ว่าเขามีของถูกผีอยู่ในร่างเขาอย่างเนี้ยค่ะแต่แต่หนูช่วยเขาไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
แล้ว แล้วไปไล่ได้ป่ะ แล้วไปไล่เขาได้ป่ะแค่รู้แต่ไล่ไม่ได้
ค่ะ ทำยังไงดีหลวงพ่ออยากช่วยคน
<coughs> แล้วช่วยคนเหรอเอาไปเดี๋ยวมาบวชบอกอธิษฐานให้สามีก่อนบอกว่า เดี๋ยวมาบวชส่งสัตว์ไปก่อน
หลวงหลวงพ่อสามีก็มีมีครูบาอาจารย์เหมือนกันมีมีปู่ยามาเร็ง
ครูยาเหรอ
ครูยาอยู่ด้วย
เป็นพวกมโนราป่ะ
ไม่เป็นปู่
ชีวก
ชีวกค่ะ
เขาก็มีเหรอเขาเคยลงหรือเปล่า
มีค่ะ เคย เคยมานิดหน่อยเพราะร่างก็ไม่ค่อยปฏิบัติค่ะ
เพราะว่าเขาพยายามหนีเขาไม่อยากยอมรับใช่ไหม
ใช่เขาไม่ค่อยปฏิบัติ
แล้วเขายังมีสุขภาพร่างกายดีอยู่เปล่า
ยังปวดขา
เสร็จ มันจะต้องถูกหักขา
ใช่ปู่เวทก็บอกหนูอย่างนั้น
อ๋อเหรอ บอกว่าสองผัวเมียเนี่ย ไปตั้งใจเลยแล้วก็ไปโปรดมนุษย์โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
คนเขาเขามาเอาไปกินเขาหายกันเยอะนะหลวงพ่อ
ที่ไหนที่
ที่ยาที่สามีหนูต้มให้อ่ะ
อ๋อยาเธอแฟนเธอเป็นหมอยาเหรอ
ค่ะยามะเร็ง
มะเร็งเหรอ
ค่ะ
มะเร็งเลยเหรอ
หนูก็กินหายแล้วค่ะหนูเคยเป็น
มะเร็งอะไรที่
แม่แม่ มะเร็งลำไส้แม่ก็เคยเป็น
มะเร็งลำไส้ผ
กินก็หาย
ู้หญิงมันจะเป็นมะเร็งมดลูกมะเร็งเต้านมแล้วมะเร็งในกระเพาะ
ค่ะ
หายหมดทุกอย่างเหรอ
ขายให้เป็นมะเร็งหายแต่ต้อง
แล้วบอก ให้เขารักษาคนหรือเปล่า
เขาไม่ค่อยทำหลวงพ่อ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจ ไม่รู้จะทำยังไง
มันทำยากหรือไงมันถึงขี้เกียจ
มันเวลาเขามาเอาต้องไปหาตัวยา
ต้องไปหาตัวยาเหรอ
ค่ะมาเข้าฝันบอกเองเลยตัวยา
เขาฝันว่ายาตัวนี้ผสมกับตัวนั้นตัวนี้
ไม่ต้องผสมยาตัวเดียวค่ะ
ตัวเดียวเองเหรอแต่หาไม่ได้เหรอ
ค่ะ หาได้แต่
ขี้เกียจ
เขาเขาขี้เกียจหลวงพ่อ ขอโทษค่ะหลวงพ่อ เว้ย นี่แหละ
แล้ว แล้วเขาอ่ะ ไม่มีเงินที่ไปซื้อยามาแจกใช่ไหม
ไม่ต้องซื้อหรอกค่ะหาได้ในป่าเยอะ
ไปเดินเอาขยันหน่อยก็ได้แล้วเหรอ
ในสวนมีเยอะค่ะตัวยาอย่างเดียว
อย่างเดียวเองเหรอยาสวรรค์บอกเหรอ
มะเร็ง ปู่มาเข้าฝันบอกเอง
ปู่ชีวกเหรอ
เป็นลูกศิษย์ปู่ปู่นานีลูกศิษย์ปู่ชีวกอีกที
ไม่รู้สิปู่ชีวกจริง
ค่ะ บอกมาเข้าฝันบอกเลยให้ไปเอายาตัวนี้
แล้วแฟนเธออายุเท่าไหร่แล้ววะ
ห้าหกสิบห้าใช่ไหม
หกสิบห้าก็แก่แล้ว
ที่มาด้วยกันมานั้นหลวงพ่อจะไม่ได้ที่มาด้วยกัน
แล้วมามาเจอหลวงพ่อป่ะ
มา
แล้วคุยกับหลวง
ตอนที่มาคุยตรงนี้มาขอน้ำมนต์แล้วก็ ลูกแทงเข้าหนูอะ
ลูกชายไม่เข้าเถอะแล้วมัน
ลูกแทงเข้าแล้วลง
แล้วเขา
เขาก็นั่งมองอยู่ตรงนี้ค่ะ
เขาอ่ะ แล้วเขาเห็นนะวะ
เขาเห็น
เขาเชื่อป่ะ
ไม่รู้เชื่อหรือเปล่าแต่เขาไม่ไม่ไม่ห้ามค่ะ
ไม่ปฏิเสธไม่อะไร
ค่ะ
เธอสองผัวเมียเนี่ยไป ไปช่วยคนได้แล้ว บอกเขาช่วยคนแล้วเดี๋ยวจะมีกิน
ไม่เรียกร้องด้วยค่ะหลวงพ่อไม่เรียกร้อง
ฮะ ก็ไม่เรียกร้องอาจจะมีกินเรียกร้องอาจจะจนเดี๋ยวผีจะเข้าแล้วปีศาจจะเข้า
แล้วแต่คน ใช่ใช่ ไม่ตั้งราคาแล้วแต่ใครจะใส่ทาน
ใช่มันให้มันเลยมัน
ให้ไม่ให้
มันจะให้ก็ให้
บางคนมาเอาให้ยี่สิบบาทหม้อหนึ่งก็แล้วแต่ไม่ว่า
ได้ไม่มีปัญหาทำรักษาไป
ค่ะ
เดี๋ยวเทวดาเขาจะ ช่วยเหลือเอง แล้วมันมันดูคลิปอยู่ป่ะ
ไม่ดูค่ะ
ไม่สนใจ
หนูพยายามเปิดให้ฟังเวลานั่งกินข้าวหนูจะเปิด
มันไม่ฟัง มันกินเหล้าเหรอ
เวลานั่งทานข้าวอะค่ะหนูจะเปิดคลิปหลวงพ่อให้เขาฟังด้วย
เออเออเออ ยัดเยียดมัน
ยัดเยียดมัน <laughs> อืมมันไม่ชอบฟัง
มันก็ไม่เอา พอขี้เกียจจะต้องมารับใช้เจ้าใช่ไหม
<laughs> เนี่ยหนูอธิษฐานอยู่ให้เขาได้มาบวช ให้สรรพสัตว์หลวงพ่อเขาฆ่าเยอะเหมือนกัน
เธอเขาร่วมกันเหรอทำบาปกับสัตว์เหรอ
ค่ะค่ะฆ่าเยอะเหมือนกัน
เมื่อก่อนท่าอะไร
ฆ่าทุกสัตว์ <laughs> ทุกทุก สัตว์ทุกชนิดค่ะ
เหรอ
ค่ะ สัตว์ป่าที่ชอบยิง
ปลา
สัตว์
สัตว์ป่า
สัตว์ป่าเหรอมันเข้าในป่าไปล่าป่าไอ้ล่าสัตว์เหรอ
ก็อยู่สวนอยู่ในป่านะคะสวนยางทำสวนนะคะ
เลยเลยเลย
ค่ะ มันมีเยอะ
บอกว่าอย่าไปทำบาปเลยเลิกได้แล้ว
พยายามบอกอยู่ค่ะ
บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเตือนมานะ เดี๋ยวมันจะเสียใจมันนอนติดเตียงเมื่อไหร่ทีนี้อยากจะทำก็ทำไม่ได้แล้ว
ค่ะ นั่นหนูนั่งสมาธิในห้อง นั่งสมาธิในห้องเหมือนปู่เวทบอกว่าเดี๋ยวมันจะเดินไม่รอดวะเดี๋ยวเดินมันจะเดินไม่ได้วะ
นั่นน่ะสิแล้วมันเชื่อป่ะบอกมันยัง
ยังค่ะยังไม่ได้กลับบ้านที
ไปบอกบอกว่านี่เขาเตือนกันมานะ มันนอนเดินไม่ได้จะเสียใจทำอะไรก็ทำไม่ได้ด้วยเขาบอก
ค่ะ
อ่าเธอก็ไปรับใช้เจ้าอ่ะมาลงหน่อยเด้อากง <laughs> เทวดามาลงหน่อยเด้อ้าว พุทธังเชิญธัมมัง เชิญสังฆังเชิญเอาเทพเทวดาประจำร่างนี้เสด็จมาหน่อยอากงเอ้ย ปู่เวทเอ๋ยใครก็ได้ที่รักร่างนี้อยากจะให้สร้างบุญบารมีเสด็จมาด้วยเถิด พุทธังเปิดธัมมังเปิดสัง บุญใดที่ได้บำเพ็ญมาจงมีส่วนในบุญในกุศล บารมีได้สะสมมาบำเพ็ญเพียรมา ขอให้ได้ ภายให้ร่างนี้ ได้เดินถูกต้องถูกทางด้วยเถิดพุทธังเปิดธัมมังเปิด พุทธังเปิดจะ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 อ่าอ่าอ่าเรียบร้อย ไปบวชให้สรรพสัตว์ก่อนมัน ถ้า พวกวิญญาณสรรพสัตว์อยู่เทพยังไม่อยากจะ ไปคุกคีอยู่กับพวกวิญญาณที่ยังต่ำอยู่ตามนี้ไปได้
บวชให้สรรพสัตว์กี่วันคะหลวงพ่อ
อะไรนะ
บวชให้สรรพสัตว์กี่วันคะ
ก็กี่วันช่างมันเนี่ยมาก่อนแล้วกัน มาเสร็จแล้วก็มาสื่อเสร็จแล้วก็บวชไปเลย
ค่ะ
แฟนเขาก็อยู่ได้นี่
อยู่ได้ค่ะ
ไม่ตายใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องไปห่วงมัน เข้าใจเปล่า
ได้ค่ะ
มาถึงปั๊บ สื่อเสร็จปั๊บปิดโทรศัพท์เลย
ค่ะ
ไม่ต้องรับ
นี่นี่ว่าไม่เปิดค่ะเขา
ดีแล้ว
ค่ะ
แล้ว ก่อนมาก็บอกว่าเดี๋ยวจะบวชให้เธอด้วยให้เธอหมดกรรมด้วยเข้าใจเปล่า แล้วเดี๋ยวเมื่อก็จะได้มีบุญกุศลด้วยไปได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะหลวงพ่อ
เอาคืนมาด้วยป้ายเรา